เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับเข้าสู่รายการ GWpunch ผมนายพานะครับและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับเข้าสู่เกม Minecraft Mod Showcase นะครับ และในวันนี้นะฮะ เรากลับมาอยู่กับ Mod Ice and Fire เป็น part ที่ สาม แล้วนะครับหวัดดีเจ้าแกะนะครับ ยังไงนะฮะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้การสนับสนุนวิดีโอของผมกันมาตลอดเลยนะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ทั้งกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเรามี subscriber ใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของเราด้วยนะครับ และยังไงนะครับก็ต้องฝากให้กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะฮะ ก็ฝากด้วยละกันนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ ย่อหน้าจอแป๊บหนึ่งแล้วออกไปกดไลค์ให้หน่อย เพราะว่า YouTube นะครับจะช่วยแนะนำวิดีโอของเรานะครับออกสู่สาธารณะมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีจำนวนยอดไลค์เยอะนะฮะ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละวิดีโอของผมเนี่ยก็ใช้เวลาทำนานมากๆ และถ้าเกิดว่ายังไม่กด subscribe นะครับ ก็ฝากกดเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ครอบครัวเราเนี่ยจะได้ใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกนะครับ ยังไงมันก็ฟรีอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าไม่ชอบช่องของผมนะครับ ก็สามารถกด unsubscribe ไปได้นะครับ ก็ไม่ว่ากันนะฮะ ยังไงก็ขอให้สนุกกับวิดีโอครับ let's go โดยสิ่งมีชีวิตตัวแรกของในวันนี้นะครับ นั่นก็คือพวกฮิปโปกริฟนั่นเองนะฮะ ข้างหลังนะครับเป็นม้าแล้วก็ข้างหน้าเป็นนกอินทรีนะครับ ซึ่งก็จะมีนกอินทรีหลายประเภทมากๆนะครับ จากที่เห็นตรงนี้นะครับ มาในทั้งหมด เจ็ด สีด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีอีก สาม ประเภทพิเศษนะฮะที่จะพาไปรู้จักกัน โดยไล่นะครับตั้งแต่สีดำนะครับ สี chestnut นะฮะหรือว่าสีแดงน้ำตาลนะครับ แล้วก็มีสีน้ำตาลเข้มนะครับ มีสีขาว สีน้ำตาล สีครีมนะครับ แล้วก็จะมีสีเทาด้วยนะครับ แล้วก็อีก สาม ประเภทพิเศษนะครับ สอง ประเภทแรกเนี่ยก็คือตัวที่ชื่อว่า Fiery กับ Frosty นะครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้เนี่ยจะเกิดในถ้ำเท่านั้นนะครับ แล้วก็หายากสุดๆเลยด้วย แล้วก็ประเภทพิเศษตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือประเภทโดโดนะครับ ซึ่งโดโดเนี่ยจะเกิดได้นะครับ ก็ต่อเมื่อที่เราเลี้ยงฮิปโปกริฟนะครับ แล้วเราให้มันกิน Glistening Melon นะครับ มันก็จะเปลี่ยนร่างนะฮะกลายเป็นโดโดฮิปโปกริฟนะครับ ซึ่งก็จะปีกเล็กกว่าฮิปโปกริฟตัวอื่นๆมาก แล้วก็หน้าตาตลกด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราฆ่าฮิปโปกริฟได้นะครับฮิปโปกริฟเนี่ยมีโอกาสที่จะ drop ขนไก่นะครับ feather นะฮะ มีโอกาสที่จะ drop หนัง แล้วก็มีโอกาสที่จะ drop เล็บของมันนะครับ หรือว่า hippogriff talon นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะ drop หัวของมันด้วยนะครับ หรือว่ากะโหลกศีรษะนะครับ หรือว่า hippogriff skull นะครับ ซึ่งสามารถที่จะเอาไปตกแต่งบ้านก็ได้นะครับ ซึ่ง hippogriff talon นะครับสามารถใช้รวมกับเหล็กแล้วก็ปีกได้นะครับ แล้วก็รวมกับ stick ด้วยก็จะกลายเป็นดาบ hippogriff talon sword นะครับ หรือว่าดาบกรงเล็บฮิปโปกริฟนั่นเองนะครับ ซึ่งดาบนี้นะมีความสามารถพิเศษในการตีติด cri ทุกๆ ครั้งนะครับ ทุกๆ ครั้งที่ตีเนี่ยจะติด critical เสมอนะครับ ช่วยเพิ่ม damage ให้กับดาบนี้ได้ แล้วก็ฮิปโปกริฟนะครับเป็นสัตว์รักสงบนะครับ แต่ว่าก็สามารถที่จะป้องกันตัวเองได้เหมือนกัน นะครับก็คือเป็นสัตว์ประเภทที่เราเรียกว่า neutral animal นะครับก็คือมันจะไม่โจมตีเราถ้าเราไม่ไปโจมตีมันก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปโจมตีมันก่อนแล้วเนี่ยมันก็จะโจมตีเราคืนนะครับด้วยการจิกเรานะครับแต่ว่าท่าที่จะใช้บ่อยที่สุดนะครับก็คือท่าดีดนะครับก็คือจะใช้ขาม้าของมันเนี่ยดีดเรานะครับลอยขึ้นไปบนฟ้านะฮะแล้วก็ฟาดลงมากับพื้นคืนนะครับซึ่งเป็นท่าที่อันตรายมากๆเลยนะฮะเราสามารถนะครับที่จะเลี้ยงฮิปโปกริฟได้ด้วยนะครับให้เราโยนเท้ากระต่ายนะครับโยนทิ้งไว้เลยนะฮะแล้วฮิปโปกริฟเนี่ยจะวิ่งมากินเองนะครับหลังจากกินไปประมาณ สี่ถึงหก อันนะครับเขาก็จะนั่งลงนะครับเป็นสัญญาณว่าเขาเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงของเราแล้วนะครับซึ่งวิธีการควบคุมเขาเนี่ยเราจะต้องใช้ stick นะครับหรือว่าไม้เนี่ยในการคลิกขวาเขานะครับให้เขานั่งหรือว่ายืนเราสามารถนะฮะที่จะกด shift นะครับแล้วก็กดคลิกขวาตัวเขานะครับทีนี้เนี่ยเราก็จะวาง saddle ได้นะครับแล้วก็วางกล่องได้เพื่อเพิ่ม inventory slot ของตัวเขานะครับแล้วก็สามารถที่จะใส่ชุดกริฟฟินให้กับเขาได้ด้วยนะครับซึ่งชุดกริฟฟินเนี่ยก็จะมีชุดเหล็กชุดทองแล้วก็ชุด diamond แล้วก็แน่นอนนะฮะเราสามารถที่จะขึ้นขี่เขาได้หลังจากวางอานมาแล้วนะครับแล้วก็กด X นะครับเพื่อบินลงแล้วก็กด Space Bar เพื่อบินขึ้นนะครับวิธีการควบคุมเนี่ยธรรมดามากๆนะครับเข้าใจง่ายมากๆเลยนะครับเหมือนบินอยู่ใน Creative เลยด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่กด X เนี่ยเขาก็จะไม่ร่วงลงนะครับเขาจะไม่ค่อยๆล่อนลงนะเขาจะคาอยู่ในอากาศได้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น mount ที่ดีมากๆเลยนะครับเป็นสัตว์ขี่ที่ดีมากๆนะครับแล้วก็หลังจากที่เรา tame เขาแล้วนะครับเราสามารถนะฮะที่จะให้สัตว์ tame ของเราสองตัวนะครับหรือว่าฮิปโปกริฟที่เราเลี้ยงไว้สองตัวเนี่ยมีลูกกันได้นะครับโดยเราจะต้องทำสิ่งที่เรียกว่า rabbit stew ก่อนนะครับหรือว่าซุปกระต่ายนะครับหลังจากทำซุปกระต่ายแล้วเนี่ยให้สัตว์เลี้ยงของเราทั้งสองตัวกินนะครับแล้วเขาก็จะเอาหน้ายู่กันนะฮะเออหลังจากนั้นเขาก็จะทิ้งไข่ออกมานะครับซึ่งไข่เนี่ยก็จะมีโอกาสนะฮะเป็นพันธุ์ของพ่อหรือแม่ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าพ่อกับแม่เนี่ยเป็นพันธุ์เดียวกันก็จะมีไข่ออกมาเป็นพันธุ์นั้นนะครับซึ่งไข่เนี่ยก็จะมีทุกสีเลยแล้วก็ฮิปโปกริฟนะครับถึงแม้เขาจะเป็นสัตว์รักสงบนะครับแต่ว่าเขาก็ยังเป็นนกอินทรีนะเพราะงั้นแล้วเนี่ยเขากินเนื้อนะครับแล้วก็เขาจะไปกิน farm animal นะครับหรือว่าพวกไก่วัวหมูนะครับที่อยู่ตามโลกนะฮะหรือว่าแกะด้วยนะครับเขาก็จะบินไปกินซึ่งฮิปโปกริฟนะครับ spawn ในเขตสูงนะฮะ spawn ใน biome เขตสูงทุก biome เลยนะครับสามารถหาเจอได้หมดนะฮะแต่ว่าแต่ละสีเนี่ยก็จะอยู่ตามแต่ละ biome ไปนะครับตรงนี้เนี่ยสีไหนอยู่ biome ไหนเนี่ยผมว่าผมอยากให้น้องๆนะฮะไปลองเล่นดูนะครับจะได้ทราบนะฮะลองไปหาข้อมูลนี้กันเองดูเลยในเกมนะครับมาต่อกันใน Jungle Biome นะครับ biome ป่าแห่งนี้นะฮะเป็นที่อยู่ที่อาศัยนะครับ ของงูปีกนก Amphithere นะครับซึ่ง Amphithere นะครับมีจะงอยปากนะฮะเป็นนกนะครับแต่ว่าตั้งแต่ตัวไปนะฮะเป็นงูทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีหางเป็นนกแล้วก็มีปีกของนกเช่นเดียวกันนะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยตัวใหญ่มากๆนะฮะเออเห็นแบบมันตัวประมาณนี้จริงๆแล้วตัวใหญ่มากๆเลย Amphithere นะครับ spawn ใน jungle เท่านั้นนะครับและมาในห้าสีด้วยกันนะครับก็มีสีน้ำเงินนะครับสี olive นะฮะสีแดงสีเขียวแล้วก็สีเหลืองครับซึ่งเวลาที่เราฆ่ามันได้เนี่ยมันก็จะ drop Amphithere Feather นะครับแล้วก็ Amphithere Skull นะครับซึ่งก็คือกะโหลกของมันนั่นเองนะฮะสามารถที่จะวางตกแต่งห้องได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกับพื้นนะฮะหรือว่ากับกำแพงก็ได้โดยขนของ Amphithere นะครับสามารถเอามา craft ได้สองอย่างนะฮะก็จะมี Amphithere Macuahuitl นะครับซึ่งไอ้เจ้าอาวุธนี้เนี่ยผมเรียกว่าไม้แบตนะฮะของ Amphithere นะฮะเพราะว่านะเวลาที่เราตีศัตรูนะครับด้วยอาวุธนี้นะครับหรือว่าไม้แบต Amphithere นะครับศัตรูเนี่ยจะถูกดีดนะครับไปไกลมากๆนะฮะเออแล้วก็ลอยฟ้าขึ้นไปเลยด้วยตีสองรอบนะครับเป็นเหมือนเดาะลูกแบตได้เลยนะครับเขาก็จะกระเด็นไปไกลมากๆแล้วก็อีกประโยชน์หนึ่งนะครับของขน Amphithere นะครับก็คือการนำมาทำธนู Amphithere นะครับซึ่งธนู Amphithere นะครับ craft อย่างนี้เลยนะฮะก็คือ craft เหมือนธนูปกตินะครับแต่ว่าแทนขนไก่ด้วยขนของ Amphithere นะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะ skill เหมือนกันเลยนะครับก็คือทำให้ศัตรูนะครับติด knockback นะฮะถ้าเกิดว่าโดนธนูอันนี้นะฮะศัตรูก็จะดีดไปไกลมากๆนะครับ Amphithere นะครับมีท่าโจมตีสามแบบด้วยกันนะครับก็คือเอาเอ่อจะงอยปากนะครับจิกเรานะครับเอาหางนะฮะฟาดเราซึ่งเขาก็จะกระพือปีกแล้วก็เอาหางตีนะครับจากข้างหลังนะครับแล้วก็ท่าสุดท้ายนะครับก็คือท่ากระพือปีกแล้วเราก็จะกระเด็นออกไปนะครับมันก็เป็นท่าหลักๆของเขาสามท่านะครับแล้วเรานะครับสามารถที่จะทำให้เขาร่วงลงมาจากฟ้าได้ด้วยนะครับเวลาที่เราเห็นเขาบินอยู่บนฟ้าเนี่ยแนะนำนะครับว่าให้ใช้ธนูยิงนะฮะหรือว่าใช้ snowball นะครับปาใส่เขานะครับแล้วเขาก็จะร่วงลงมาอยู่ที่พื้นนานมากๆโดยบินกลับขึ้นไปเนี่ยไม่ได้นะครับสักพักใหญ่ๆเลยแล้วก็นะฮะเขานิสัยดีมากๆในขนาดที่ว่าเขาเนี่ยจะคอยปกป้อง villager นะครับหรือว่าพวกคนในหมู่บ้านนะฮะถ้าเกิดว่าโดนสิ่งมีชีวิตตัวไหนโจมตีก็ตามเนี่ยเขาจะไปกำจัดสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นให้นะครับคอยปกป้องพวก villager ให้เรานะครับแล้วก็นะครับวิธีการ tame Amphithere ที่ผมแนะนำนะฮะก็คือใส่ชุดนะครับเต็มตัวนะชุดเกราะอะไรก็ได้เต็มตัวนะครับจริงๆก็ควรเป็นเหล็กขึ้นไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้ถือ shield เอาไว้นะครับแนะนำเลยว่าต้องมี shield นะครับต้องมี shield ไว้ป้องกันตัวนะครับแล้วก็ Golden Apple สักอันสองอันน่าจะไหวนะครับหลังจากที่เรานะครับเอา snowball นะครับปาใส่หัวเขาเนี่ยให้เขาร่วงลงมาที่พื้นแล้วเนี่ยนะครับให้เรานะฮะคลิกขวาเพื่อจะขี่เขานะครับซึ่งเวลาที่เราขี่เขาอยู่เนี่ยเขาจะพยายามที่จะหันหลังมาตีหน้าเรานะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ยให้เรากางโล่เอาไว้นะครับแล้วก็ป้องกันตัวเองนะครับเพื่อไม่ให้เขาฆ่าเราได้ถ้าเกิดว่าเราทำได้ดีพอนะครับนี่เราก็จะได้ achievement นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเป็นเพื่อนเรานะครับเราก็จะสามารถที่จะขี่เขาได้แล้วในตอนนี้นะครับมันก็จะง่ายขึ้นนะครับซึ่งเราสามารถนะครับที่จะกด shift นะครับแล้วก็คลิกขวาเขานะครับในการสั่งให้เขานั่งนะครับสั่งให้เขาตามนะครับสั่งให้เขาบินไปบินมาได้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเขานั่งเนี่ยเขาจะชูคอขึ้นแบบนี้ นะครับแล้วก็หุบหางเข้ามาประมาณนี้นะครับสวยงามมากๆนะฮะเออถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่สง่าโคตรๆเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรา tame Amphithere ได้แล้วนะครับเราสามารถที่จะคลิกขวาเขานะครับแล้วก็ขี่เขาได้เลยนะครับวิธีการขี่เขานะครับเหมือนเหมือนกันกับวิธีการขี่สิ่งมีชีวิตอื่นๆในเกมนะครับหากแต่ว่า Amphithere นะครับไม่สามารถหยุดกลางอากาศได้นะครับไม่เหมือนกันกับฮิปโปกริฟนะครับเราไม่สามารถหยุดเขากลางอากาศได้นะฮะเพราะงั้นเขาจะร่อนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเขาจะได้ที่นะฮะอารมณ์เหมือนกับเอ่อเวลาเราใช้ Elytra นะครับแต่ว่าเขาจะบินได้นานมากๆเลยนะครับมันก็ไม่เชิงว่าร่อนหรอกฮะเราเรียกว่าเขาบินเลยก็ว่าได้นะครับเพราะเราควบคุมเขาได้ตลอดเวลาเลยนะครับเขาจะไม่มีวันร่วงนะฮะถ้าเกิดว่าเราไม่อยากลงจอดเขาก็จะไม่ลงแต่ถ้าหากนะครับว่าเรามี Dragon Bone Flute นะครับซึ่งผมรีวิวไปแล้วนะครับใน part ของมังกรนะครับสามารถไปดูได้นะครับเราสามารถใช้ควบคุมเขาได้ด้วยนะครับนะเวลาที่ <laughs> ไม่ได้ให้ลงแรงขนาดนั้นลูกนะฮะเออเขาก็จะบินลงมาเลยนะฮะซึ่งวันนี้ก็ลงแรงไปนิดนึงนะแต่ไม่ไม่ต้องห่วงนะเขาไม่ตายหรอกนะครับและวิธีการนะฮะที่จะ breed พวกเขานะครับหรือว่าให้พวกเขาผสมพันธุ์กันเนี่ยคือมันมันแปลกมากนะครับก็คือเราต้องใช้คุกกี้นะครับไม่รู้ทำไมนะถ้าเกิดว่าใครไม่รู้วิธีการทำคุกกี้นะครับก็อย่างนี้เลยนะครับง่ายมากๆนะครับทำง่ายโคตรๆเลยนะครับมันมันชอบกินคุกกี้มั้งนะครับเออมานะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าสองตัวนะครับเออเขาเขากินคุกกี้นะครับเขาก็จะเอ่อสะดุมปึ้มๆกันนะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยก็จะเอ่อมีลูกนะฮะเออเขาก็จะบินบินว่อนๆกันนะครับแล้วเขาก็จะคลอดลูกออกมาให้เราลูกเนี่ยก็จะสีถ้าไม่เหมือนพ่อก็เหมือนแม่นะครับหน้าตาลูกก็จะประมาณนี้นะครับน่ารักมากๆนอกจากบนดิน บนฟ้ายังมีในน้ำนะครับที่ mod นี้เนี่ยได้เติมสิ่งมีชีวิตอันน่ากลัวและน่าสะพรึงเข้ามาใน Minecraft สิ่งมีชีวิตตัวนั้นนะครับที่เราจะมาดูตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือ Sea Serpent นะครับหรือว่าอสรพิษใต้ทะเล หัวเป็นมังกรนะครับตัวเป็นงูแล้วก็มีครีบยาวตั้งแต่หัวจรดหางเลยเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่อันตรายที่สุดนะครับเมื่อเจอกันใต้น้ำมาในหลายไซส์หลายขนาดนะครับและนี่นะฮะคือขนาดที่ยาวและใหญ่ที่สุดนะครับจะเลือดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ นะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้นะครับเอ่อเป็นไซส์ใหญ่ที่สุดของ Sea Serpent ที่จะหาได้นะครับแล้วมันมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่า Ancient Sea Serpent นะครับหรือว่าอสรพิษทะเลโบราณโดยยิ่ง Sea Serpent นะครับขนาดเล็กลงเลือดมันก็จะยิ่งน้อยลงไปด้วยนะครับแล้วก็จะสู้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับจะสังเกตได้ว่าไซส์ตัวเนี่ยต่างกันมากๆเลยนะครับแล้วก็มีหลายไซส์หลายขนาดมากๆนะครับแล้วนอกจากไซส์แล้วเนี่ยเขายังมากันในหลายสีอีกด้วยนะครับโดยที่พวกเขานะครับมาในทั้งหมดแปดสีด้วยกันนะครับเยอะมากๆนะฮะก็จะมีสีน้ำเงินนะครับน้ำเงินเข้มนะฮะสีฟ้าน้ำทะเลสีเขียวสีม่วงสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีที่หายากที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าสีนี้ spawn เนี่ย จะเป็นไซส์ Ancient Sea Serpent ทั้งหมดนะครับ ก็คือสีดำ ถ้าไม่กล้าสู้นะครับ ก็อย่าเลยดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะเป็นไซส์ใหญ่เสมอ Sea Serpent นะครับ มีท่าโจมตีนะฮะด้วยกัน สาม ท่าใหญ่ๆนะครับ ท่าแรกนะครับก็คือเขาจะกระโดดขึ้นมาจากน้ำนะครับ แล้วก็เอาตัวเนี่ยทับเรานะครับ เอาหน้ายู่เรานะฮะ ซึ่งท่านี้เนี่ยทำ damage มหาศาลมากๆนะครับ แล้วก็จะเป็นท่ากัดธรรมดานะครับ ซึ่งท่ากัดธรรมดาเนี่ยก็จะทำเมื่อเราอยู่ในน้ำนะครับ เวลาที่เขาพยายามจะกินเรานะครับ แล้วก็เขาโจมตีเรือด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้เรือนะครับ แล้วเราขับอยู่ในน้ำเนี่ยเขาจะพยายามพังเรือของเรา และถ้าเกิดว่าเขาเห็นเรานะครับในระยะ หกสิบสี่ บล็อกจากตัวเขาเนี่ย เขาจะทำการนะครับใช้ท่าที่สามของเขาก็คือการปล่อย bubble หรือว่าเป็นระเบิดบอลน้ำนะครับ ซึ่งระเบิดบอลน้ำนี้เนี่ยมันจะมาเกาะติดกับตัวเรานะครับ แล้วก็ทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะพ้นจากน้ำทีนี้ถ้าเกิดว่าเราฆ่าเขาได้นะครับ มันก็มีโอกาสนะครับที่เขาจะ drop Sea Serpent Scale นะครับ ซึ่งยิ่งไซส์ใหญ่เนี่ยก็จะยิ่ง drop เยอะนะครับ แล้วเขาก็จะ drop สีเนี่ยตามสีประเภทของตัวเขานะครับ เขาเป็นสีไหนมันก็จะ drop สีนั้นนะครับ แล้วก็จะมีการ drop Sea Serpent Fang นะครับ หรือว่าเขี้ยวของเขา ซึ่งทั้งเกล็ดของเขานะครับ แล้วก็เขี้ยวของเขาเนี่ยสามารถ craft อาวุธได้หลายอย่างเลยนะครับ รวมถึงชุดเกราะด้วย ซึ่งชุดนะครับที่ได้จากการ craft ด้วย Sea Serpent Scale นะครับ จะเรียกว่าชุด Tide Guardian นะครับ แล้วไม่ว่าจะเป็นสีอะไรนะครับ มันมีความสามารถเหมือนกันนะครับ เอาวิธีการ craft นะครับ เราจะต้องใช้ Shiny Scale นะครับ แล้วก็ Sea Serpent ผสมกันนะครับ อย่างเช่นตรงหัวนะฮะ เราก็จะต้องใช้ Shiny Scale สอง อันนะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับก็จะเป็น Sea Serpent Scale นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า craft ได้นะครับ ชุดนี้นะฮะ สามารถที่จะให้ water breathing เรานะครับ เสมอตลอดกาลเลยนะครับ ก็คือเราสามารถหายใจใต้น้ำได้นะครับ แล้วก็เวลาที่เราใส่เนี่ยถ้าเกิดว่าตัวเราเปียกนะครับ หรือว่าเวลาฝนตกนะครับ หรือว่าอยู่ใต้น้ำเนี่ย เราจะได้รับเอ่อ strength แบบนี้เลยนะครับ ซึ่ง strength ที่ได้นะฮะ คือ strength สี่ นะครับ strength สี่ หมายความว่ามันจะคูณ damage ของเรา สี่ เท่า ถ้าเกิดว่าไม่เห็นภาพนะครับ ความแข็งแกร่งของ strength สี่นะฮะที่ได้จากชุดนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าผมอยู่ในน้ำนะ ตัวผมต้องอยู่ในน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวผมขึ้นน้ำปุ๊บนะฮะ ตัวหายเปียกผมก็จะหยุดได้ strength นะครับ ซึ่งไอชุดนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราได้มาแล้วเนี่ย ตัวเราอยู่ในน้ำใช่ไหม creeper นะฮะเลือด ยี่สิบ แต่ว่า Stone Sword นะครับ damage ห้า ผมสามารถที่จะ one shot creeper ได้นะครับ เกือบที่จะ one shot อะอะ damage ห้า กลายเป็น damage สิบเจ็ดอะนึกภาพดูนะครับ แล้วนึกภาพว่าถ้าเกิดว่าผมอาวุธแรงกว่านี้นะครับ มันก็จะยิ่งตีแรงขึ้นแบบคูณหลาย ๆ เท่าเข้าไปอีกนะครับ ชุด Tide Guardian นะครับ ก็เลยเหมาะนะฮะต่อการต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตใต้น้ำทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเจ้า Sea Serpent ด้วย ไม่เพียงเท่านั้นนะฮะ เกล็ดของเจ้า Sea Serpent เนี่ยยังสามารถใช้นะครับในการ craft Tide Arrow ได้ด้วยนะครับ ซึ่ง Tide Arrow นะครับ craft อย่างนี้เลยนะครับ เปลืองนิดนึงนะครับ ก็คือต้องใช้เกล็ดของมันเลยนะครับในการทำเกล็ดแล้วก็เขี้ยวของมันด้วยนะฮะในการทำธนูอันหนึ่งนะครับ ซึ่งธนู Tide Arrow นะครับจะไม่ถูกน้ำเนี่ย slow ลงนะครับ ก็คือธนูปกติเนี่ยเวลาลงน้ำเนี่ยมันจะ ช้าลงนะฮะแล้วก็ไปได้ไม่ไกลนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ Tide Arrow นะครับมันจะเหมือนกับยิงในอากาศเลยนะฮะก็คือมันก็จะพุ่งไปตรงๆนะครับแล้วก็เผลอๆพุ่งไปไกลกว่าด้วยซ้ำนะพุ่งไปไกลกว่าอยู่ในอากาศด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าเรานะฮะเอาเขี้ยวของ Sea Serpent นะครับแล้วก็เกล็ดมันเนี่ยมาบวกกับ Diamond นะครับแล้วก็กระดูกมังกรนะครับเราก็จะได้สิ่งที่เรียกว่า Tide Trident นะครับซึ่ง Tide Trident เนี่ยเจ๋งมากๆนะฮะ damage เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับสูงโคตรๆนะครับ damage สิบสามนะครับแต่ว่าความเจ๋งของอาวุธอันนี้นะครับก็คือมันเป็น Trident นะครับที่สามารถพุ่งใต้น้ำได้ดีมากๆจะเห็นนะว่ามันพุ่งใต้น้ำได้ดีมากๆแล้วก็แม่นยำโคตรๆเลยนะครับอ่าแล้วถ้าเกิดว่าเราปาเนี่ยเราจะได้ achievement Poseidon God of the Sea ด้วยแล้วก็นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อไอหอกอันนี้นะฮะมันมี skill นะครับก็คือ pierce through multiple enemies นะครับแปลว่ามันเป็น skill พุ่งผ่านนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราปาใส่ศัตรูเนี่ยแล้วศัตรูมันยืนซ้อนกันอยู่เนี่ยมันควรที่จะโดนทุกตัวนะฮะแต่ว่าผมผมลองแล้วนะฮะแล้วก็หน้าแตกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเออก็คือเอ่อตอนนี้มันยังใช้ไม่ได้นะครับก็คงต้องรอไปอีกสักพักหนึ่งนะฮะเอ่อรอเกมมันอัปเดตนะฮะผมเชื่อว่าเขาน่าจะแก้ bug ตรงนี้นะครับก็คือ Tide Trident นะฮะมันมันเจ๋งแหละนะฮะแต่ว่าตอนนี้นะครับยังยังไม่เจ๋งเท่าไหร่นะตอนนี้มันมันยังปาโดนตัวศัตรูแล้วมันยังเด้งเด้งอยู่นะฮะเออมันยังไม่ทะลุผ่านศัตรูนะครับสิ่งมีชีวิตที่แสนสดใสตัวสุดท้ายของในวันนี้นะครับนั่นก็คือพวกพิกซี่นะครับพิกซี่นะฮะมาในรูปแบบของหญิงสาวตัวเล็กๆนะครับซึ่งมีปีกเป็นเหมือนปีกแมลงนะฮะใส่ชุดเดรสนะครับแล้วก็มีสีเยอะแยะมากมายเลยนะครับพวกเธอเนี่ยจะปล่อยเหมือนเป็นละอองนะฮะเป็นเกสรออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วพวกเธอเนี่ย spawn ใน Dark Forest Biome เท่านั้นนะครับแล้วก็จะ spawn ในเขตของพวกเธอนะฮะซึ่งเรียกว่า Mushroom and Log Hovel นะครับหรือว่าเป็น Pixie Village แล้วก็นอกจากจะน่ารักแล้วเนี่ยพวกเธอนะครับยัง friendly สุดๆนะฮะก็คือเป็นมิตรมากๆนะครับไม่โจมตีมนุษย์เลยนะไม่ว่าเราจะโจมตีเธอหรือเปล่า Pixie นะครับ spawn ใน ห้า สีด้วยกันนะครับจะมีสีชมพู สีม่วง สีน้ำเงิน สีเขียว แล้วก็สีเหลืองครับ แต่ว่าพวกพิกซี่นะครับมีความร้ายกาจมากๆอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราถือ item ที่มัน stack กันได้แบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะที่ไม่ใช่พวกดาบอะไรเงี้ยที่มัน stack กันไม่ได้นะครับไว้ในกระเป๋าเราเนี่ยโดยที่เราเดินอยู่ในป่านะครับแล้วเราไม่ได้เอา cursor หรือเราไม่ได้มองนางอยู่เนี่ยนะครับพวกนางนะฮะจะพุ่งเข้ามานะครับแล้วก็ขโมยของเราไปนะฮะแล้วเราจะติด weakness นะครับระหว่างที่พวกนางขโมยของนะครับซึ่งขโมยทีเนี่ยเอาไปทั้ง stack เลย คือหายไปหมดเลยนะไม่ได้หยิบไปแค่อันสองอันนะครับซึ่งสามารถดูได้นะครับคนที่เพิ่งขโมยของเราไปนะครับก็จะถือสเต็กของเราอยู่นะฮะเออเขาขโมยหมดนะฮะไม่ไม่เลือกเลยนะครับซึ่งวิธีการเอาคืนนะครับก็คือสามารถที่จะตีนะครับพวกนางทีเดียวนะครับเขาก็จะ drop ของเราคืนแล้วต้องระวังกันด้วยแล้วกันนะครับพวกนางออกจะขี้ขโมยสักนิดนึงนะฮะแต่ว่าไม่แน่อาจจะเป็นเพราะว่าพวกนางเนี่ยขี้เล่นก็ได้ ถ้าหากว่าเราไม่อยากโดนขโมยของนะครับไม่แน่เราอาจจะอยากทำเค้กนะฮะมาให้พวกนางนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าพวกเธอนะครับได้รับเค้กแล้วเนี่ยถ้าว่าเราโยนเค้กลงไปนะพวกเธอก็จะกลายเป็นเพื่อนของเราอ่ะพวกเธอก็จะมาบินวนรอบผมนะครับอันนี้ก็คือเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับหลังจากที่เป็นเพื่อนกันนะครับพิกซี่เนี่ยจะตามเราไปสุดหล้าฟ้าเขียวเลยนะฮะก็คือตามเราไปตลอดชีวิตเราเลยนะฮะจะเห็นไหมว่าพิกซี่ตัวนี้จะตามเราตลอดนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเรายืนเฉยๆเนี่ยพิกซี่ก็จะมาบินวนรอบเราด้วยนะครับค่อนข้างน่ารักมากๆนะฮะเป็น เอ่อคนที่ขี้เล่นโคตรๆเลยนะครับแต่ว่าเราสามารถให้เธอเนี่ยนั่งอยู่บ้านก็ได้นะเวลาที่พวกเธอนั่งเนี่ยพวกเธอจะหุบปีกแบบนี้นะครับแล้วก็นั่งลงนะครับอันนี้ก็คือเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับผมสามารถสั่งให้นั่งหรือให้บินตามได้แล้วทำไมเราจะต้องอยากเป็นเพื่อนกับพวกนางด้วยล่ะใช่ไหมครับนางต่อสู้ไม่ได้นางทำอะไรไม่ได้เลยจริงหรือเปล่านะครับไม่จริงนะฮะอ่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นเพื่อนกับพวกพิกซี่นะครับพิกซี่แต่ละตัวเนี่ยก็จะให้ความสามารถนะให้ potion effect กับเราเนี่ยแตกต่างกันไป เราเป็นเพื่อนกับพิกซี่นะครับประเภทไหนก็จะให้พลังแบบนั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นเอ่อถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนกับพิกซี่สีเขียวเนี่ยผมก็จะได้ luck ถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนกับพิกซี่สีชมพูนะครับจะได้ strength นะครับสีม่วงจะได้ jump boost นะครับสีฟ้านะฮะจะได้ speed นะครับแล้วก็สีเหลืองเนี่ยจะได้ haste นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าผมมีแบบหมู่บ้านเอ่อทั้งหมู่บ้านของพิกซี่เนี่ยเป็นเพื่อนผมนะผมก็จะ strong มากๆเลยนะครับมีทั้งหมดนี้อยู่กับตัวผมตลอดเวลานะครับผมก็จะโคตร โอ พี เลยนะฮะเพราะงั้นแล้วเนี่ยมีเพื่อนเป็นพิกซี่เนี่ยก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่จริงไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากเป็นเพื่อนกับพวกเธอนะครับสามารถที่จะฆ่าพวกเธอได้เหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าฆ่าเนี่ยพวกเธอนะครับมีโอกาสที่จะ drop Pixie Dust นะครับศูนย์ถึงสองอันนะครับก็มีวิธีได้ Pixie Dust มาง่ายแล้วก็ดีกว่านั้นอีกนะฮะนั่นก็คือการ craft ถ้วยนะครับซึ่งไอโหลอันนี้นะฮะ craft ง่ายมากๆนะครับใช้ glass อย่างนี้นะฮะแล้วก็ไม้อะไรก็ได้นะเป็นหัวจุกก็จะได้สิ่งที่เรียกว่า jar มานะครับซึ่ง jar เนี่ยวางอย่างนี้ได้นะเป็นของตกแต่งก็ได้นะครับแต่ว่าวิธีการใช้มันนะครับก็คือเอามันนะฮะไปกดคลิกขวานะครับพวกพิกซี่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะจับพิกซี่มาแบบนี้เลยนะครับซึ่งพิกซี่ที่ถูกจับมานะครับสามารถเอามาวางตั้งโชว์แบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็พิกซี่ที่วางตั้งโชว์แบบนี้นะมีโอกาสที่จะนั่งนะครับแล้วเมื่อไหร่ที่พวกเธอนั่งเนี่ยเราสามารถคลิกขวาพวกเธอได้แล้วพวกเธอก็จะให้ Pixie Dust เรามาทีละ หนึ่ง อัน Pixie Dust นะครับถ้าเกิดว่ากินเปล่าๆเนี่ยมันก็จะให้ค่าเอฟเฟกต์นะครับที่แปลกๆนะก็คือให้ levitation กับ glowing นะครับแล้วก็เราก็จะลอยนะฮะแบบนี้เลยนะฮะซึ่งก็จะเจ็บตัวเวลาลอยตกลงมานะครับก็ไม่รู้จะกินทำไมเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเรานะครับสามารถเอามันไปทำซุปได้นะครับซุปนี้เนี่ยจะถูกเรียกว่า Ambrosia ก็แค่เอา Pixie Dust นะครับใส่ในถ้วยนะครับซึ่ง Ambrosia นะฮะเวลากินเนี่ยโกงมากนะครับแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมลองกินให้ดูนะครับ Ambrosia เวลากินเข้าไปนะครับเราจะได้ Jump Boost นะครับ Absorption Luck สาม แล้วก็ Strength สามนะครับเป็นเวลา สาม นาทีนะครับ craft ง่ายมากนะฮะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะฮะเราสามารถที่จะจับพิกซี่นะครับมาทิ้งเอาไว้นะครับแล้วพวกเธอนะก็จะมีโอกาสที่จะนั่ง แล้วเราก็คลิกขวานะครับแล้วพวกเธอก็จะ drop เจ้า Pixie Dust นะครับแบบนั้นเลยง่ายๆเลย Pixie Dust นะครับควรเอามาใส่ถ้วยก่อนนะครับถึงจะค่อยกินนะครับถ้าไม่ใส่ถ้วยก่อนแล้วกินไปเลยเนี่ยมันจะทำให้เราลอยและเจ็บตัวเปล่าๆแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นคนใจยักษ์ใจมารนะฮะเราตามล่าพวกพิกซี่เนี่ยฆ่าพวกเธอมากพอนะพวกเธอก็มีโอกาสนะครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะ drop ปีกของพวกเธอนะครับซึ่งปีกของพวกเธอนะฮะสามารถใช้รวมกับเพชรแล้วก็ Blaze Rod นะฮะในการ craft สิ่งที่เรียกว่า Pixie Wand นะฮะหรือว่าคาถา Pixie ได้ ซึ่งคาถา Pixie นะครับจะต้องใช้ Pixie Dust นะฮะเป็นกระสุนนะครับแล้วมันจะสามารถยิง พลังแห่งความรักของพิกซี่นะครับใส่ศัตรูได้นะครับซึ่งทำ damage แล้วก็ทำให้ศัตรูลอยนะครับลอยสูงพอในระดับที่ตกลงมาจะรับ damage นะฮะหรือว่าใช้ในการหนีก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าศัตรูตัวไหนตามล่าเราอยู่เนี่ยเราหันกลับไปนะครับแล้วยิงอันนี้ใส่นะครับยิงใส่รัวๆได้เลยนะครับจนเขาตายหรือยิงใส่ให้เขาลอยนะครับแล้วเราก็ใช้โอกาสนั้นนะฮะหนีได้นะครับก็ถือว่าเป็นคาถาที่มีประโยชน์ใช้ได้เลยและนั่นนะครับก็จะเป็นทั้งหมดของ mod review ใน part นี้นะครับซึ่ง part หน้านะฮะเราเหลือ monster ให้รีวิวอีก ห้า ตัวนะครับขอบคุณคุณผู้ชมกันมากๆเลยนะครับที่ให้การสนับสนุนคลิปผมกันมาโดยตลอดนะครับ part หน้านะฮะจะรีวิวไอตัวที่อยู่ข้างหลังผมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่อยากติดตามนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กันไว้ด้วยละกันนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่กดไลค์คลิปนี้กันเอาไว้ไปแล้วนะครับก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับไลค์นะครับแทนคำขอบคุณนะให้ผมนะที่ใช้เวลาของผมนะครับตั้งใจทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับยังไงก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยนะครับที่กดไลค์นะจ๊ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้า and peace out.